เอาแบบเกือบฮอดก็ได้ครับ
ตัดทรงใดแม่
รองทรงสูง นักเรียนนั่นล่ะ รองทรงสูงนักเรียนนี่
ครับนี่ก่อนตัดครับ ลองหวีเบอร์ใด
สอง
ใส่ลองหวีเบอร์สองครับ
เบอร์หนึ่งมันก็จะสั่นตัว ที่จริงถ้าไปรอดอมันเล่นเบอร์หนึ่งไปแล้ว
ใช้ลองหวีเบอร์สองก่อนนะครับ ตัดรองทรงนักเรียน
เอาไป รอดอเข้าไปตั้งหัวปีเด้ คือเสือคือช่วงหน้า หน้า หน้าหนาว เขาค่ายบ่นี่ เออให้ไปเรียนโรงเรียนนี่คือ
ไปเรียนซื่อครับ
บ่ ท่านบ้านได้ไปเข้าค่าย
แม่นครับ
ยังเขาก็เรียนไปเรื่อยๆล่ะเรียนเบิดปีนั่นล่ะ
ไปเข้าค่ายมาแล้ว
เขาจะมีวิชาเรียน เขาจัดมือใส่ต่างหาก
ก็เรียนไปคือฮอดสร้างแล้ว
เมื่อเมื่อกี้ปิดเทอมบ่ลูก
อืมฝึกงานครับ
เราไปฝึกงาน วันนี้เราจะกลับคืนไปเรียน จะตัด <laughs> เป็นบ่าวแล้วกลับมาเป็นเด็กน้อยต่อ
<laughs> เพิ่นออกหนังสือมาให้ได้ลางานก็ไปเรียนครับ
อืม เรียนไอ้ฝ่ายใดฝึกงานฝ่ายใด
เรียนไอ้กราฟิกมาเฮ็ดงานแอร์ครับ
อืม เฮ็ดแอร์พร้อม โอ้เงินดีเด้อเปิดร้าน เห็นมันเก่ง ล้างแอร์ได้บ่
ได้ครับ
อืมโอเค แอร์รถยนต์เด้
บ่ครับแอร์บ้านครับติดตั้งครับ
ต้องศึกษาไป ทั้งแอร์รถยนต์แอร์บ้าน เพราะว่ามันสิอยู่นำกันล่ะ
เขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนหยัง
แล้วอยู่ผู้เดียวอีกต่างหาก
อืม นอกจากลูกค้าไปที่โตนก็ให้ติป ได้แล้วมั้งล่ะ
เปิดร้านแอร์นำบ้านเรานี่ก็พอได้กินอยู่ เฮ็ดเก่งเก่งบ่ต้องไปเฮ็ดหยังดิ้นรนหยังมากมาย
อืม
ล้างแอร์ เฮ็ด
ล้างแอร์ล้างแอร์ประตูนึงบ่แม่นสี่ร้อยห้าร้อยบ่ลูก
ห้าร้อย
อยู่กรุงเทพตัวละหกเจ็ดร้อยนี่ครับ
บ่
อืม
แต่ว่าอยู่บ้านเราตัวละห้าร้อย
อ๋อ อืม
ห้าร้อยห้าร้อยมันแต่สมัยใด ตั้งแต่ยี่สิบสามสิบปีก็ยังห้าร้อยคือเก่าอยู่
มันบ้านนอก อันหลายเพิ่นก็สิบ่จ้าง ธรรมดาล่ะ อะไรก็เอาโลดอยู่บ้านเรา
บ้านห่าลางบ้านบ่เคยพ้อน้ำจักเทื่อเป็นหยังจั่งบ่เย็น อั้นอยู่ขี้ฝุ่น
บางคนเพิ่นล้างเพิ่นนั่นบ่ได้ถอดล้างอันข้างในเดะ
อืม
บ่ได้ฉีดล้างข้างใน
แม่นแผง evaporator น่ะ
แม่นครับแต่ว่าอันนี้
สีดน้ำมาโอ้ยดำปี๊ปี๊นั่นล่ะ
ห้าร้อยล้างให้เบิด
ค่อยเย็น ค่อยร้อน แข็งอีกแล้ว เป็นบ่าวก็เรียนอยู่เรียน เครื่องทำความเย็น ต้องศึกษารถยนต์พร้อม เพราะว่าเราจะได้ถอด หน้า control ออกล้าง ค่อยค่อยเย็นค่อยร้อนมันอยู่หม้องใด ค่อยร้อนอยู่ข้างหน้าค่อยเย็นอยู่ข้างใน เสิร์ชเบิ่งใน YouTube บ่ต้องถ่ายผู้ใดสอนเราเฮ็ดเองก่อนเลย ลูกอยู่บ้านใดดงเว้นบ่
แม่นครับ
รู้จักตู้อั่นตู้สงบ่ซั่น
ที่เลาเฮ็ดแอร์บ่ครับ
อ่า
รู้จักอยู่ครับ
เออ ตู้นั้นแต่ก่อนก็ สมัยก่อนก็อยู่อุดรเนาะเพื่อน
เราจะได้ทั้งแอร์รถแอร์บ้านนั่นแม่นบ่
เออ
เลาซ่อมได้เบิดครับ ซ่อมฮอดตู้เย็น
อืม
อืม
โทรทัศน์
พู้นแหล้วเลาเป็นช่างไฟแต่ก่อน เลาขายของอยู่อั่นแสงรุ่งการไฟฟ้า พอเป็นช่างไฟไปซื้ออุปกรณ์ เลาเป็นคนจัดให้ สมัยแต่กี้ เพิ่นยังเฮ็ดอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เฮ็ดคือเก่าครับ
อืมเพราะว่าเลาเฒ่าเติบแล้ว เลาสิเป็นรุ่นพี่อยู่ มันเลาเจ็ดสิบแล้วบ่
บ่ฮอดมั้ง
ฮะ
เกือบเกือบฮอดนี่ล่ะครับ บ่ฮอดเจ็ดสิบอยู่เดะ
แต่ว่าเมียเลาเฒ่าเฒ่ากว่าเลาหลาย ผู้เฒ่าเนาะมัน มันลงเร็ว
สิบ่ฮอดแล้วบ่
ฮ้อนล่ะ
เราเฒ่าแล้วแหมเราเฒ่า
เฒ่าแล้ว
เราเฒ่าคักแล้วเด้ล่ะ
อืม เพราะว่าแต่พ่อก็หกสิบหกแล้วเนาะ
อืม
เลาต้องเจ็ดสิบละ เสิร์ชเบิ่งดู๋ๆในเน็ตในนั่นเขาบอกวิธีเราเฮ็ดเบิดทุกอย่างคนใน YouTube
ผ่านมาทางหน้าซ้ำเนี่ย
ได้ครับ
อีกนิดนึงก่อน
เรียนรอดอก็ต้องสั่นแล้ว
สั่นแล้ว คนยังเรียนบ่มีกูตัว
ทรงทรงผมรอดอ
อืม
คันปกติธรรมดามันก็ไว้ยาวได้แล้ว
คันเรียนธรรมดาก็ไว้ยาว
อืม
อืมอืม อืม นี่สั่นแล้วรอดอมันก็เป็นทหารเนาะ
สูงร้อยเท่าใด
ร้อยหกสิบสี่เนี่ยครับหกสิบห้า
ร้อยหกสิบสี่บ่
ครับ
สูงกว่าพ่อมันตัวนี้ แม่นบ่ พ่อร้อยหกสิบสามเนี่ย
แม่นครับ
เข้าร้อยหกสิบขึ้น ทหาร
นี่ถ้าถ้าเรียนถ้าเรียนรอดอแล้วก็ก็บ่ได้จับทหารแม่นบ่ลูกจับบ่
บ่ได้จับครับ แต่ว่า
แล้ว แล้วแต่เจ้าสิเรียนจักปี
สิน่าจะเรียนเอา เรียนเอาว่าที่ครับ
อืม
อืม ว่าที่ร้อยตรี ลูกเรียนจักปีแล้วนี่
เรียนสามปีแล้วครับ
อืม เขาให้ห้าปีแม่นบ่
แม่นครับ
เรียนโลด สอบหยังก็ง่าย นะเสร็จแล้วครับ ตัดนี่เป็นตัดทรงผม รองทรงนักเรียน ที่เรียนรดอ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ